กรุณาเลือกภาษานะ เราเป็นคนไทยเดียวภาษาไทยเออ
Okay.
อืม บันไดนำโกอีกแล้ว นี่ผมเล่นแต่ค่ายของบันไดเปล่าวะเนี่ย ไม่ไม่ว่าจะเกมอะไรนี่ไม่คำว่าบันไดขึ้นมาตลอดเลย เกมนี้รับรองฟังก์ชันบันทึกข้อมูลอัตโนมัติครับผม โอเค อยู่กับ สวัสดีคุณผู้ชมอยู่กับ Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ก็เป็นเวอร์ชั่นของทินเอ้ย Nintendo Switch นะ ผมเล่นบน Emulator Yuzu นะ Yuzu Emulator ก็เป็น Emulator บนมือถือแหละ ให้อ่านอะไรวะเนี่ย นโยบายโอเค เราข้ามไปเลย เดี๋ยวผมข้ามไปตอนหน้าไตเติลเลยนะ ไม่รู้มันจะให้กดอะไรนักหนา อีดอก เดี๋ยว อะไรล่ะเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ เป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วอ่ะ โอเค เมื่อกี้มันเสียเวลาไปหน่อย ผมไปโหลด save มานะ เมื่อกี้ลืมลง save ไม่ใช่อะไร มันจะเป็นการเริ่มต้นเล่นใหม่เลยคือไม่เอา เราจะเล่นแบบ Battle Mode แบบ save ตัวละครครบแล้ว เออ ผมไปเปลี่ยนภาษาแบบนะ มันต้องเป็นภาษาไทยดิวะ เออ ใช่ เราต้องการภาษาไทยครับ โอเค ไปในโหมดต่อสู้อิสระ จะมาเล่นแบบ Battle Mode นะ <laughs> โหมด Survivor อะไรวะเนี่ย เอาเป็นประลองยุทธแล้วกัน เอาสามยกแล้วก็ปะทะคอมมาแบบทีมเหรอ ไป ทีมก็ทีมจ้า เราลองเล่นทีมดูบ้างนะ ตั้งค่าแบบ เราเอาเป็นระดับ ระดับปกติพอแล้ว เออ เวลาไม่เอา โอเคจ้า let's go ก็เป็น save แบบตัวละครน่าจะครบแล้วแหละ เยอะอยู่นะ ผมจะมาเล่นเป็นทีมใครดีวะ แล้วผมเลือกทีมแป๊บนะ โอเคเราได้ทีมมาแล้ว ผมมาเป็นทีมของโอโรจิมารุแล้วกัน มีจิระยะแล้วก็ซึนาเดะนะ <laughs> หรือ battle mode แบบทีมกัน ส่วนศัตรูเนี่ยเราสุ่มแล้วกัน เออ สุ่มเอาสุ่มเอา มีจูโกะแล้วก็นารุโตะ แล้วก็ฮัน ฮันโซ ฮันอะไรไม่รู้ อืม ช่างมันเถอะ <laughs> สุ่มเอา สนามเหรอ เอาเป็นสุ่มเหมือนเดิม เออ สนามอะไรก็มาเหอะ โอโรจิมารุนะ ทีมโอโรจิมารุเจอกับทีมจูโกะ การต่อสู้ครั้งที่หนึ่งเริ่มแล้ว โดนมาถึงก็โดน เอ้ย อะไรวะ โอ้โห บึ้มเลย เอาอ่อยให้ก่อนละ เฮ้ย เดินไปไหนวะ จะห่อไปไหนวะ ยังไง ยังจะไปไหน ไปไหนก่อน นี่แน่ นี่แน่ ปาบ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ออกมาช่วยหน่อยพวกนาย เออ นั่นแหละ เราจะด้องแล้ว เราจะด้องรอบแรกเนี่ย อ่ะ นารูโตะโดนบ้าง นี่ไง เอาไปแดก เฮ้ย แม่งหลบได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ เอาไป เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนเลย เฮ้ย โดนทัน โอ้โห เอาเรื่อง ออกมาช่วยหน่อย จิรยง จิระยะ ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน มา ของจริงละ แม่งหนีอยู่ได้ อีดอก นี่ มะเขือพวง เอางูไปแดก เอางูไปแดก บึ้มไปก่อน เออ <laughs> เป็นไง เป็นไง นารูตง นารูโตะมันก็ได้แค่นั้นแหละ นี่ไงคาถาลม เออ เฮ้ย โอ้โห มันโกรธแล้ว ไอจูโกะ มะเขือพวงแล้วกู นี่ไงคาถาลมไปก่อนคาถาลมไปก่อน เอาแบบชิวๆกัน รอบสุดท้ายแล้ว ไคชิ เราอะโดนละ รอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ จังหวะนี้แหละ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ โอ้โห ไม่ได้วะ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ตายเลย <laughs> เรียบร้อยฮะ ได้ไงก่อน โอเค เรามาเอาทีมสองของเรามั่ง ทีมแรกเราดองไปละ ไม่ได้จัดการเลย ทีมสองก็สุ่มมาเหมือนเดิมนะ เฮ้ย แต่ของเราอะเลือกทีมอยู่แต่ศัตรูเราเป็นสุ่มแล้วกัน มีไรคาเงะรุ่นที่สาม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย รอบแรกวืดเฉยเลย ไม่เป็นไร ไปรอบสองกัน แก้มือใหม่กับไรคาเงะแล้วกัน นี่ไง เออ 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 ป้าบ อิกุโซะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันรุ่นใหม่นี่หว่า มันชื่ออะไรวะ คาวากิ เออ ในเรื่องโบรูโตะแล้วไม่เคยได้ดูหรอก อ่านชื่อมันเฉยๆ <laughs> นี่ไงตัดสายฟ้าไปก่อน
นี่ไงตัดสายฟ้ากัน
เฮ้ย เอาแล้วไง โดนคาวากิเตะ เฮ้ย ไรคาเงะ เดี๋ยว นายมันจะเก่งเกินไปแล้วนะ คุณปู่ ปู่ไรคาเงะ ไรคาเงะรุ่นแรกเนี่ย เอ้ย รุ่นที่สาม รุ่นแรกอะไร ก็บอกอยู่รุ่นสาม ตัดสายฟ้าไป เออ
ตัดสายฟ้าไป เออ
เพื่อนเราออกมาช่วยหน่อยดิ เออ เออ ลองใช้ทำให้ตายประสานโชว์หน่อยดิ เฮ้ย ไม่ได้ทำให้ตายประสานแล้ว เอาท่านี้ไปก่อนแล้วกัน เออ ท่าตัวเอส กระโดดโฉบ นี่ไง เรียบร้อย ไรคาเงะเดียง อื้อหือ มีต่อ มีต่อ ออกมา พวกนาย ไปเลย เออ รู้จักพวกเราเปล่า มีโอบิโตะแล้วก็ อะไรคนหนึ่งวะ จำไม่ได้แล้ว ลินหรือเปล่า มั่ว เรามั่ว นี่ไง คาวากง คาวากิ เอรุ่นใหม่ เอรุ่นใหม่เหรอ ไม่รู้ ไม่เคยได้ดู คือผมติดตามแต่ซีรีส์นารูโตะ ไอโบรูโตะหาอะไรไม่ได้ดูหรอก <laughs> เล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียว ไม่รู้ตัวละคร อืม อาจารย์ไกลมาไงก่อนวะ เฮ้ย ปาบ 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 มาพวกนาย อาจารย์ไกลอยาก อยากด้อง เฮ้ย แม่งโกรธแล้ว อืม ไกลร่างนี้ไม่ ไม่ขอสู้ได้ปะ แม่งโหดเกิน โอ้โห
ここは俺が甘いね。
นี่ไงตัดสายฟ้าไปก่อน ไกลร่างนี้ นี่ไง เอานี่ไปแดก โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว ชิบหายแล้ว มาดิ ยังไง ยังไง ทำให้ตายประสาน ไปก่อน ลุยไป เออ นั่นแหละ โอบิโตะลิน ไปกันแล้ว ไอ้ไง เดี๋ยว ไปเลย
他のやつには任せてられないんで。
ไม่ไว้วางใจคนอื่นแทนนะ ทำแทนนะ ปิดฉากแล้วนะ ไอ้ไง ซาสึเกะตาม เอ้ย ไม่ใช่ดิ คาคาชิ ลินกระทืบซ้ำ <laughs>
カカシ、オビト、やったね。
สำเร็จแล้วล่ะ คาคาชิ โอบิโตะ
あとよろしく。
นี่ไง
思ったより時間がかかったな。
ฮึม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 
俺もまだまだってことか。
รอบแรกแพ้เหรอ คราวนี้เอาท่าประสานไปแดก เฮ้ย เราไม่ได้เล่นไง ไม่ค่อยได้เล่นเราเลย ไม่รู้วิธีเท่าไหร่ คราวนี้รอบสองเอาท่าประสานไปแดก ชิวๆ ระดับ เอ ครับ ไป เนื่องละ เนื่องจากรับไอเทมที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ตัวโหลดเซฟ ตัวละครครบไง หรือท่าประสานโคตรเท่อะ เสียดายรอบแรกเราไม่ได้โชว์ท่าประสานของเหล่าสามนินจาในตำนานไป คือโอโรจิมารุ จิรายะ แล้วก็ซึนาเดะนะ มาเอาอีกสักทีมแล้วกัน โอเค รอบ รอบสามเราเป็นทีมของเซนจูไฮชิรามะแล้วกัน มีเซนจูไฮชิรามะแล้วก็รุ่นสองแล้วก็รุ่นสามนะ โอเค เอาเจอกับมินาโตะอ่ะ วันนี้ฮิวงะเนจิ โอเค ดันโซ มาเถอะ มันก็มีตัวเป้งๆมาเหมือนกัน เอาเป็นสนามไหนดีวะ สนามที่มันดูสว่างสว่างหน่อย มันจะมืดเกินไป เออ มา ทะเลทราย อิคาซึจิ มีเซนจูฮาชิรามะ แล้วก็รุ่นสอง แล้วก็รุ่นสาม รุ่นสามหรือรุ่นสี่อะ มา เฮ้ย มินาโตะ นายมันโฮคาเงะรุ่นหลังเราอีก อืม รู้จักคาถาต้นไม้ป่ะ โอ้ย เอาดาวกระจายไปแดกก่อน ดาวกระจายใหญ่ เฮ้ย ดันโซนี่ว่ะ อันนี้มันตัวฉกาจเลย ปล่อยไม่ได้ นี่ ทุบไป เออ เฮ้ย อืม อืม มีนาตรง ออกมาช่วยหน่อย โดนแล้ว โดนลุมแล้วเรา มีนาโตะมันโหด เอาคืน เออ มังกรไม้ มังกรไม้ โอ้โห โดน มินาโตะจัดชุดใหญ่ อื้อหือกระสุนวงจักรว่ะ เออ มังกร ไม่ได้ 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 เออ มังกรไปแดก เออ เฮ้ย เนจิแม่งใช้เนตรสีขาวแล้ว มาดิครับ อิเนจิ คาประสานไปแดกไปก่อน ไม่โดนวะ โอ้โห ไม่โดนใครเลย เอาท่านี้ไปแล้วกัน เออ วิชาเซียน คาถาไม้ เซนจุ พันทอน พันกร อืม นี่ไง พระพุทธองค์ ทรงโปรด เรียบร้อย ระเบิดเป็นทาง โอ้โห การต่อสู้ครั้งที่สอง เริ่มต้น เออ ดาวกระจายไป เฮ้ย แม่งจะใส่กระสุนวงจักร เออ หาไม้ไป มังกรไม้ มังกรไม้ ออกมาช่วยหน่อย รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ รุ่นห้า รุ่นหก มั่ว ไป ไปหามัน เออ ต่อยไป ป้าบ นี่ไง นี่ไง เอาล่ะ เราใช้ท่าไม่ตายประสานดูดิ เอาโดนท่านี้อีกแล้วเหรอ เซนจูพันกรอีกแล้ว พุทธแปรธาตุบรรพต
พุทธะแปรธาตุบรรพต
<laughs> สนุกใช้ได้เลยล่ะ นี นี่ไง
勝負あり。
โอ้โหเรียบร้อย
そこまで。
เราทำไม่ตายประสานแล้วล่ะ ไม่ได้เห็น ได้เห็นแค่รอบของคาคาชิ
見えぬだろう。俺の拳に宿る思いが。
มองไม่เห็นความคำนึงที่อยู่ในหมัดของฉันเลยใช่ไหมล่ะ
だからお前は負けたのだ。
เพราะแบบนั้นไงแกถึงได้แพ้ <laughs> ทีมโฮคาเงะนะ โฮคาเงะรุ่นแรก ก็สิวสิวชนะอีกแล้ว ระดับ A เหมือนเดิม เสียดายผมไม่ได้ใส่ท่าประสานเลย ว่าจะใส่อยู่แต่ไม่ได้ ไม่ได้เห็นน่ะ มันไม่ทัน ใช้ไม่ติด โอเค สำหรับวันนี้เราไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สามทีมนี้ก็เยอะเกินไปละ ไว้คลิปหน้าเราอาจจะมาเล่นทีมอื่นบ้าง หรือไม่ก็เล่นเป็นตัวตัวบ้าง วันนี้ก็มาเป็นแบบทีมแล้วกัน ก็ระดับ normal ปกติ Battle Mode นะ Naruto X Boruto ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไป See you again later ครับผม บ๊ายบาย ตึง